วันนี้สั่งเสื้อยืดมาครับ เป็นเสื้อยืดสีพื้นนะครับ ก็จัดเซตนะฮะหกตัวนะฮะ สีสันสวยนะครับ ไว้ใส่อยู่บ้านนะครับ สำหรับใครที่ชอบใส่เสื้อยืดนะฮะ ก็ถ้าสนใจนะครับ หาซื้อมาใส่กันได้นะครับ พิกัดนะครับอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะไว้ให้ก็เข้าไปเลือกดูกันได้นะครับ